เหลืออีกสองอย่างใช่ไหมลูกเนื้อต้มยำหัวปลาเก๋าเนื้อปลาเก๋าแล้วก็อะไรอีก ปูไข่นึ่งนมสด ไซส์7 ขีด ลองกินดูสิไหนบอกพ่อหน่อยกุ้งเป็นไงบ้างจุ้งเป็นไงบ้าง
กุ้งใส่นี่ครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาก ก็ใส่นั่นแหละไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่จานเลยลูกใส่จานไปนั่นแหละ ใช้มือได้ลูกใช้มือได้ ตัวใหญ่ไหมใหญ่มาก อันนี้มันกุ้งแม่น้ำ วันนี้โชคดีร้านแห้วคนไม่เยอะแต่ก็กำลังจะเยอะเพราะมันเที่ยงเสร็จ หัวเดี๋ยวพ่อกินเองกินเป็นป่ะแกะเป็นป่ะแกะไหมครับเป็นไหมครับโอเค กินให้อร่อยลูกนะนี่ฉลองปิดเทอมนะครับปิดเทอมใหญ่ แล้วเปิดเทอมวันไหนครับลูก
วันที่ 1 พฤษภาคม
โอเคครับ เดี๋ยวว่างก็พ่อไปรับมานอนค้างกับพ่อนะ ถูกไหมครับ
ครับผม
อืม อืม แกะกัดเลยก็ได้ลูกจัดเอาช้อนกัด ช้อนตัด อืม แต่ตรงหางมันมีเนื้อนะระวังทำดีๆ อ่า อืม ไงเนื้อเด้งไหม ค่อยๆกินค่อยๆกินครับค่อยๆกินตักข้าวเกลือข้าวดีๆครับ เนี่ยครับเนื้อเด้งไหม ข้าวติดปากแล้วลูกทิชชู่เช็ดปากครับผม <laughs> ทิชชู่เช็ดปากครับทิชชู่อยู่ไหน
ขอโทษ
อร่อยไหมครับอืมครับผม กินเยอะๆลูก